อ้าวฝนตกรถแล้วคะน้องโก๊ะ
อ้าว
ไอ้รอฉันด้วย
คนขับเหรอพี่แอม
ใช่เอานั่งเลย ฉันเกือบเดสมอลเล่แล้วนะ คนขับรถอีแต๊กสู้ชีวิตมาก
สู้ชีวิตแค่ไหน ก็ล่วงอยู่ดีแหละพี่แอม
เอ้ย คนจะถอยไปไหนเนี่ย
ถอยมาซ่อมรถครับพี่แอม โอเคมาแล้ว ช่างมาแล้วเฮ้ยเพื่อนๆดูสีเสื้อสิแล้วมาดูสีรถ
อุ้ยเหมือนกันเลย
สีเดียวกันเลย
แถมหญ้าก็เป็นสีเขียวอีกรถก็สีเขียวคนก็สีเขียว
ใช่ โอ้โหจะเขียวไปไหนเนี่ย มาประกอบกันเลย ชึบ โอเค ต้องยกขึ้นด้วยโอเค มีประกอบท่อ โอเค ไปไหนคะน้องโก๊ะออกไปเว้นครับพี่แอม
อ๋อ เดี๋ยวพี่แอมปลูกต้นไม้รอน้องโก๊ะมาเกี่ยว
ต้องระมัดระวัง มีรถไหมไม่มีโอเคลงมา ขึ้นมาเลย อยากซิ่งอ่ะ นี่จะหล่นไหมนะ หล่นอย่างเช่นเคย ไปไหน หล่นอย่างเช่นเคย ยกขึ้นไป น้องโก้กลับมาแล้วครับพี่แอม
อ้าวกลับมาแล้วเหรอคะน้องโก๊ะนี่มาเล่นเกี่ยวต้นไม้ที่พี่ปลูกไว้นี่
ใช่แล้วครับ โอเคครับพี่แอม
มาเลยมาเลย
นี่เติมน้ำมันก่อนนะเพื่อนๆนี่อันนี้สมมุติว่าเป็นน้ำมันนะเพื่อนๆ อันนี้มันมีไอน้ำด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็ใส่น้ำต้องใส่ก่อน โอเค ปิจุ โอเค โอ้
มีเสียงด้วย
ใช่ ต้องเอาอันนี้ลงก่อน ลงเสร็จแล้วก็
ไปลูก
ไปเลย น้ำก่อน
โอ้
นี่
ว้าว
ไอ้น้ำนี่จำลองเป็นควันใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่แอม
เออล้มหมดแล้ว ล้มระเนระนาดเลยแบบนี้ไอ้ชนไปเลย
โอ้โห
ชน นี่จะมาเกี่ยวผลผลิตหรือมาตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย
โอ้โหพี่แอม
โอ้ไอ้น้ำเย็นมาก
ถอยไปเลย
อย่างจ้าบเลยอ่ะ
โอ้
ชนโอ้ยดูต้นไม้ที่พี่แอมปลูกไว้สิเพื่อนๆ ตรงเนี้ยหายไปแล้วอ้าวติดแล้วครับ ไปครับ
ใช่
มาเกี่ยวตรงนู้นครับ นี่
ควันเยอะแล้วบัดนี้
การตัดไม้ทำลายป่ามันไม่ดีนะคะเพื่อนๆใช่ อันนี้เป็นการเล่นจำลองเท่านั้นนะ โอ้น้องโกะ ดูตรงนี้สิโล่งเลยจากตอนนั้นมีต้นไม้เยอะๆ
ใช่พี่แอม
ดูรถสก่อนมันแรงขนาดไหนดูควันก่อน
โอ้โห ว้าว
อ้าวปิดทำไมเนี่ย <laughs> ไหนเปิด ว้าว <laughs> โอ้เย็นมากเลยอ่ะ เกี่ยวเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว โอเคเตรียมรับผลผลิต ว้าวผลผลิตได้เยอะ ผลผลิตออกมาเป็นเม็ดว้าว ว้าว เอ้าเอ้าเอ้า โอ้โอ้ รั่วตูดรั่ว ไม่เป็นไร อ้าว รั่วนักกว่าเก่าอีก ตูดรั่ว อ้าว อ้าว ตูดรั่วอ่ะ ถ้ามันรั่วงี้ก็เทดำเลย โอ้โหผลผลิตของเราเยอะมากเลยเพื่อนๆ ว้าว
น้ำเริ่มหมดแล้ว
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบา
บายบาย
ย โอเคช่วยกันเก็บใส่เลย